สวัสดีครับเจอกันกับ MEP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้ก็พามาแกะกล่องปืนสั้น.22นะครับ semi-auto นะครับเป็นของค่าย Czech Republic นะครับนี่เลยนะครับ ก็ KMR S-02 นะครับเป็นปืนขนาด.22 LR นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Open นะครับรุ่นเทพมาเลยนะครับตัวนี้มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ภายในกล่องนะครับก็จะมีนะครับนี่น้ำยา หล่อลื่นนะครับน้ำมันปืนออยกันนะครับแล้วก็จะมีชุดทำความสะอาดนะครับอันนี้อยู่ด้านในนะครับเป็นพวกแส้นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับทุกคน นี่นะครับนี่เป็นพวกแส้นะครับอย่าเข้าใจว่าเป็นเก็บเสียงนะอันนี้คือแส้นะครับทุกคน
ชอบตัวนู้นพี่
มา
ชอบตัวนี้ ตัวที่ว่ารูเล็กอะ
แล้วก็มีอะไรมาให้อีกนะครับตัวนี้ก็มีสปริง recoil นะครับนี่สปริง recoil จะมี3ตัวนะครับที่ติดกับตัวปืนเนี่ยจะเป็นสีดำ
ตัวหลังตัวเดียวก็ได้
สีดำนี่เป็นไซส์มาตรฐานนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับความแรงตามนี้นะครับสีแดงนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับตามการใช้งานของกระสุนนะครับเพิ่มความแรงกันเรื่อยๆโดยการเปลี่ยนสปริง recoil นะครับตัวนี้นะครับก็จะทำให้ตัวปืนเรานะครับไม่ชำรุดง่ายนะครับถ้าได้ยิงลูกแรงก็เปลี่ยนได้ตามสีนะครับทุกคน มา แล้วก็ในกล่องก็จะมีแมกกาซีนที่เป็นพลาสติกนะครับอันนี้บรรจุ 10 นัดนะครับจุด2 LR บรรจุ 10 นัดให้มา 3 ตัวกับตัวปืนนะครับรวมเป็น3แม็กนะครับทุกคน มา อันนี้ใช้ง่ายนะมีตัวดึงด้วยเวลาบรรจุลูกนะครับทุกคนนี่ ส่วนใหญ่ถ้าแมกกาซีน22เนี่ยจะป้อนแบบนี้จะลำบากนิดนึงตัวนี้มีตัวดึงลงมาให้ด้วยนะครับทุกคน ใช้ง่ายครับ มาดูตัวปืนกันดีกว่านะครับทุกคนมานี่เลยนะครับตัวปืนนะครับ KMR S-02 ตัว Open นะครับนี่ สวยนะ สวยมากนะครับตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ก่อนทำอะไรตัวปืนขอเคลียร์ปืนก่อนนะครับปลดแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ นะครับนี่ไม่มีลูกนะครับทุกคน ร่างกายในทางที่ปลอดภัยนะครับ ตัวนี้เป็นปืน ไม่มีศูนย์นะครับเป็นตัว Open นะครับไว้ยิงพวกกีฬา IP นะครับ IPSC นะครับ หรือว่า IDPA ถ้าเกิดว่าน่าจะลงได้ในช่วงที่เป็น Open นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคคร่าวๆนะครับลำกล้องอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับใช้กระสุนขนาด .22 LR นะครับทุกคนนะครับด้านล่างนะครับเป็นอลูมิเนียมด้านบนเป็นเหล็กนะครับตัวนี้สามารถที่จะติด dot ได้ด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับประมาณนี้นะครับวาง dot ได้นะครับ โอเคครับมาดูจากหน้าปากลำกล้องนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวล็อกหน้าลำกล้องที่ยาวมาเลยนะครับนี่วัตถุประสงค์ก็ใช้ถ่วงได้ด้วยนะครับด้านหน้านะครับช่วยลด recoil ได้ด้วยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับด้านล่างก็เป็นตัว frame ที่ไม่มีรางด้านหน้านะครับทุกคนเป็น คางเต็มนะครับไม่มีรางด้านหน้าเนาะนะครับ ถัดมานะครับตัวสไลด์นะครับก็เป็นสไลด์ ของตัว22ตัวปกตินะครับตัวปกติจะมีประมาณเท่านี้นะครับนี่แต่ตัวนี้ตัว open จะยาวขึ้นหน่อยด้วยลำกล้องที่เป็นลำกล้องสแตนเลส6นิ้วนะครับขัดลื่นนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็วางตัวใส่ dot ไปด้วยครับตัวนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับด้านนี้ก็จะไม่มีอะไรครับก็จะโล่งมาแล้วก็มี serration ตรงนี้ serration ตรงนี้แต่ว่าการขึ้นลำจริงๆใช้ขอหลังด้านหลังนะครับทุกคนใช้ขอหลังตรงนี้นะครับขึ้นลำนะครับนี่ นะครับ
เจ๊ลองเช็คดูนะครับโอนแล้ว
ตัวปืนค่อนข้างที่จะหนึบมากนะครับจากการลองเล่นดูแล้วค่อนข้างที่จะแน่นนะครับทุกคนเพราะว่าตัวปืนของค่าย KMR เนี่ยออกมาทุกตัวเนี่ยเป็นปืนนักกีฬานะครับออกจากเครื่อง CNC มาก็จะใช้คนมาประกอบแล้วก็ fitting อีกทีหนึ่งนะครับทุกคน นะครับ ถัดมาฝั่งทางด้านขวามือด้านซ้ายมือนะครับทุกคนก็จะมีตัวนะครับ thumb rest นะครับตรงนี้เอาไว้พักนิ้วนะครับตัว thumb rest พักนิ้วหัวแม่มือนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นใบใหญ่นะครับก็สามารถที่จะคุมแรง recoil ได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ จับได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคน
แต่จะโต้ตอบกันไปมาเสียเวลาพี่ด้วย
แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะค้างสไลด์ได้ด้วยนะครับทุกคนลองดูนะครับนี่
เสียเวลาหนูด้วย
ค้างสไลด์นะครับนี่ปกติเลยนะครับทุกคน โอเค ถัดมา ด้านหน้าตัวนี้ครับมีลาย serration นะครับเซาะไว้ให้เกาะเกี่ยวกับหน้าไกอีกทีนึงครับเผื่อท่านใดที่อยากจะคุม recoil เนาะแต่ว่าขนาด 22 เนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะเบาอยู่แล้วนะครับ ก็บางทีก็อาจจะเกี่ยวก็ได้หรือไม่เกี่ยวก็ได้นะครับ เพราะว่าจุด22เนี่ยเป็นปืนที่ recoil น้อยนะครับ
หมูป่าเลยนะพี่
ถัดมาฝั่งนี้นะครับก็จะมี fingerboard นะครับปลดตัว magazine นะครับตัวเป็น magazine ตัวนี้ก็ทำเป็นตัวปลดแม็กที่ไม่สูงมากนะครับ ก็สามารถที่จะ ปลดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่โดนตัวปุ่มปลดแม็กนะครับทุกคน นะครับ
กล่องเท่าไหร่
ประกับข้างนะครับ ประกับข้างเป็นดูราลูมีนนะครับดูราลูมีนแล้วก็บอลแม็กเป็นดูราลูมีนนะครับดูราลูมีนก็เป็น วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ผสมกับทองแดงนะถ้าตามชื่อวิทยาศาสตร์เนาะก็เรียกดูราลูมีนแล้วก็ไปชุบแข็งอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกคนฉะนั้นก็จะให้ความแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น undercut ใต้โก่งไกนะครับ สามารถที่จะ grip ปืนได้สูงขึ้นนะครับ นี่ด้วย ergonomic ของ CZ นะครับบวกกับ beaver tail grip ด้านท้ายนะครับ ก็เข้ามือนะครับตัวนี้นะครับ ด้านหน้าของด้ามนะครับ ด้านหน้าของด้ามมีลายหนามเตยนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีลายหนามเตยเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับ การปลดการเสียบแม็กครับใช้งานง่ายนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ปกติเนี่ยตัวปืนนี้ก็พัฒนามาจากชุดเดิมก็คือตัว KMR S-02 นะครับตัวเดิม แต่ตัวนี้ตัวเดิมเนี่ยลำกล้องจะสั้นกว่านี้นะครับ แล้วก็จับมา custom ใหม่นะครับ เป็นตัว Open เนาะนะครับ ด้านหน้าของเดิมเนี่ยก็ได้เป็นศูนย์ที่เป็นศูนย์ fiber optic แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็เป็นศูนย์ ของ ตัวนี้ธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นเปิดหลังมานะครับ เป็น OI interface นะครับ สามารถที่จะเปิดแล้วก็วาง dot ด้านหลังได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ใส่เป็นคันหลังแทนนะครับทุกคน แล้วก็เรื่องของระบบไกนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถยิงได้แค่ระบบ Single Action นะครับทุกคน นี่ตัดเรื่อง double ออกไปนะครับ เพื่อการยิงที่ดีขึ้นเนาะนะครับทุกคน แล้วก็เรื่องน้ำหนักไกขอวัดดูตัวนี้หน่อยนะครับ ว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักไกเนาะ ตัวนี้ให้ความรู้สึกหนึบๆดีนะครับ ถ้าเป็น Shadow เนี่ยจะ ลั่นไปเลยนะครับทุกคน โอเค อยู่ที่ 3 ปอนด์นิดๆนะครับ ไม่ถึง 3.5 ปอนด์เนาะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่าเดิมนะครับ ก็คือ 3 ปอนด์นะครับ 3.2 ปอนด์นะครับ ก็น้ำหนักไกค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ตัว ช่วงตัว magazine นะครับ ตัวนี้จะเขียนว่านะครับ CZ75 SP01 แล้วก็ Shadow 2 นะครับ แต่เป็นขนาด 22 นะเขาก็คือใช้เคสที่แบบว่าเป็นไซส์เดียวกันกับเจ้าตัว Shadow 2 นั่นหมายความว่าเราจะสามารถใช้ร่วมกันกับชุดของ CZ75 หรือว่า Shadow 2 ที่เป็นชุด kit 22 ได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กที่เอาไว้ใช้ฝึกแล้วก็เริ่มในกีฬา IPSC IDPA นะครับก็สามารถใช้เป็นปืนฝึกได้นะครับด้วยกระสุนที่ราคาไม่ได้แรงมากแล้วก็ด้วย recoil ที่น้อยนะครับก็เหมาะสำหรับเด็กที่เอาไว้ใช้ฝึกนะครับตัวนี้สวยๆนะครับทุกคน นี่ น้ำหนักตัวปืนนะครับรวม magazine แล้วนะครับน้ำหนักตัวปืนรวม magazine เปล่าเนี่ยอยู่ที่780 กรัมโดยประมาณนะครับทุกคน ก็เป็นปืนใช้สำหรับเอาไว้ฝึกน้องๆเยาวชนนะครับขนาด.22เนี่ยก็ประหยัดแล้วก็คุม recoil ได้ง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ช่วงราคาคร่าวๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะครับทุกคนสำหรับผมว่าไม่แพงนะเพราะว่าเอาไว้ให้น้องๆเขาฝึกฝนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ
ซาร่าดีกว่า
นี่
ไม่เดี๋ยวแกหา
โอเคครับก็คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไงก็ถ้ามีโอกาสจะไปลองยิงให้ดูนะครับไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ